แนวข้อสอบภาษาอังกฤษ ระดับมัธยมปลายชุดที่หนึ่ง มีอธิบายคำตอบเป็นภาษาไทย
ข้อที่หนึ่ง
The manager insisted that every team member, blank, the meeting on time. one. Attends. two. Attended. three. Attend. four. Is attending.
คำตอบที่ถูกต้องคือ สาม เป็นรูปประโยคที่ใช้ในสถานการณ์ที่แสดงถึงความต้องการ คำสั่งหรือข้อเสนอแนะ ในกรณีนี้คำกริยาที่ตามหลังคำสั่งจะใช้เป็นรูป base form รูปไม่ผัน เพื่อเน้นย้ำถึงความต้องการ
ข้อที่สอง
The flowers blank by Mary blank a beautiful garden. one. Planted. four. two. Were planted to make. three. Planted in. four. Are planted to.
คำตอบที่ถูกต้องคือ สอง ประโยคนี้ต้องการรูปแบบกริยา เพื่อบ่งบอกว่าการปลูกดอกไม้เกิดขึ้นในอดีต passive voice ส่วน to make เป็นวลีที่อธิบายวัตถุประสงค์ในการปลูกดอกไม้ ซึ่งสื่อความหมายว่าเพื่อทำให้เป็นสวนที่สวยงาม
ข้อที่สาม
Noah, did you speak to Hannah about the party? Emma, yes, she, blank, coming after all. Noah, that's awesome. one. Must have. two. Might. three. Can't. four. Should have.
คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง ในกรณีนี้เอมม่ากำลังยืนยันว่าฮานน่าน่าจะมางานปาร์ตี้และโนอาห์ก็รู้สึกดีใจเมื่อได้ยินว่าเธอจะมา
ข้อที่สี่
If I blank you, I would apologize for the mistake. one. Am. two. Be. three. Was. four. Were.
คำตอบที่ถูกต้องคือ สี่ If I were you เป็นรูปแบบที่ถูกต้องในการใช้ในประโยคเงื่อนไข conditional sentence ซึ่งใช้เพื่อแสดงความคิดหรือข้อเสนอแนะ โดยเฉพาะในกรณีที่พูดถึงสิ่งที่ไม่เป็นจริง หรือสถานการณ์ที่ไม่เป็นจริงในปัจจุบัน
ข้อที่ห้า
The artist's work was considered so blank that many critics struggled to interpret its meaning. one. Innovative. two. Obscure. three. Problematic. four. Agreeable.
คำตอบที่ถูกต้องคือ สอง เหตุผลคือประโยคนี้พูดถึงผลงานของศิลปินที่มีความหมายไม่ชัดเจน ซึ่งทำให้นักวิจารณ์หลายคนมีความยากลำบากในการตีความหมายของมัน
ข้อที่หก
The professor's comments were intended to blank students, but they only served to blank them. one. Encourage, discourage. two. Entertain, motivate. three. Confuse, help. four. Inspire, enlighten.
คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง ประโยคนี้จะสื่อความหมายว่า ความคิดเห็นของศาสตราจารย์มีเจตนาที่จะกระตุ้นนักเรียน แต่กลับทำให้พวกเขารู้สึกท้อแทน ซึ่งความหมายนี้เป็นการแสดงถึงความขัดแย้งในผลลัพธ์ของการกระทำที่ตั้งใจทำให้ดี แต่กลับไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง
ข้อที่เจ็ด
Blank, for her punctuality, she surprised everyone by arriving late.
one. Known. two. Remembering. three. Remembered. four. Is known.
คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง ประโยคจะมีความหมายว่า เป็นที่รู้จักในเรื่องความตรงต่อเวลา ทำให้เกิดความขัดแย้งเมื่อเธอมาสาย ซึ่งคำว่า known ในที่นี้ทำหน้าที่เป็น participle ที่ทำให้ประโยคสมบูรณ์ และชัดเจนในการแสดงความหมายได้ดี
ข้อที่แปด
Blank, aware of the challenges, she still decided to start her own business. one. Although. two. Because of. three. In addition to. four. Despite.
คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง ใช้เพื่อแสดงความขัดแย้ง หรือความแตกต่างในประโยค โดยบ่งบอกว่าผู้พูดมีความตระหนักรู้เกี่ยวกับความท้าทาย challenge แต่ยังตัดสินใจที่จะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองอยู่ดี
ข้อที่เก้า
A. My nephew was arrested for possessing marijuana. B. Blank. one. How amazing. two. Do you regret it? three. That's terrible. four. He's addicted to drugs.
คำตอบที่ถูกต้องคือ สาม เป็นการแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อสถานการณ์ที่น่าเศร้าหรือไม่ดีของ A โดยการแสดงความเห็นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นแย่ ซึ่งเหมาะสมกับบริบทที่ A พูดถึงการที่หลานชายถูกจับกุม
ข้อที่สิบ
All students must complete blank coursework to graduate, but they can select blank classes that align with their interests. one. Mandatory, specific. two. Elective, fundamental. three. Required, elective. four. Optional, essential.
คำตอบที่ถูกต้องคือ สาม คำว่า require หมายถึงที่จำเป็นต้องทำ ในขณะที่ elective หมายถึงที่เลือกได้ ซึ่งเหมาะสมกับบริบทนี้ เพราะนักเรียนต้องทำงานที่กำหนด แต่สามารถเลือกเรียนวิชาที่สนใจได้ ขอบคุณที่รับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.